พวกเรายังจำครั้งแรกที่หมอปลามาหาลุงพลได้ไหม ก่อนที่จะมีวันนี้ที่ยืนเคียงข้าง สู้เพื่อลุงพล อย่างหยัดยืน เข้มแข็ง และให้ความรัก ความเอ็นดูแก่ลุงพล เสมือนพี่น้องคนหนึ่ง และเคยพาไปไหว้พ่อไหว้แม่ซึ่งกันและกัน จนทิ้งท้ายไว้ว่า ถึงให้คดีจบแล้ว อย่างน้อยเราก็ต้องมาเจอกันปีละครั้งนะ เพราะเป็นพี่น้องกันแล้ว วันแรกที่หมอปลาเดินเข้ามาหาลุงพล ตอนนั้นลุงพลยังผอมแห้ง สีหน้าอิดโรย โกนผม เพราะเครียดหนักมาก ทุกข์ใจหนักมาก หมอปลามีสีหน้าแววตาที่เอ็นดู ตั้งแต่แรกเห็น พลางพูดติดตลกว่า เอาละสิ แล้วคนดูจะรู้ไหม ใครลุง ใครหมอปลา วงเล็บ เพราะหัวโล้นทั้งคู่ แล้วตามด้วยคำถามที่แสนห่วงใย เป็นไง เครียดไหม อย่าไปอ่านข่าวมันมาก และยังติดตลก เล่นเฟซหรือเปล่า อ๋อ เมียเล่นครับ แล้วเราเล่นเมียใช่ไหม ลุงเริ่มยิ้มเห็นฟัน หัวเราะเบาๆ ตอนนั้นริ้วรอยบนสีหน้าเห็นได้ชัด ทั้งผมงอก ริ้วรอยที่เกิดแค่ข้ามวันจากความเครียดแสนสาหัส หมอปลาถามว่า นี่บ้านลุงเหรอ ลุงบอกไม่ใช่ บ้านผมต้องเดินไปอีก หมอปลาจึงขอไปบ้าน ระหว่างทางชวนคุยเล่นกันเฮฮาไป แกมถามเรื่องคดี ครั้นพอถึงหน้าบ้าน หมอปลาตาค้างอยู่พักหนึ่ง ในตาเริ่มเศร้าหมอง พลางพูดกับลุงว่า ไม่มีฝาบ้าน แล้วฝนไม่สาดหรอ นอนกันยังไง ลุงพลยิ้ม พลางบอกว่า อยู่ได้ โอเค ฝนไม่แรง แรงก็เอาผ้าใบมาบัง หมอปลาขอเข้าบ้าน ลุงทักขึ้น ตอกย้ำความสงสารหมอปลาว่า บ้านผมไม่มีเก้าอี้เลยนะครับ หมอปลาบอกไม่เป็นไร ผมชอบนั่งพื้น นั่นเป็นจุดเริ่มต้น ความรัก ความผูกพันของสองคนนี้ พี่ชายและน้องชายที่พรหมลิขิตให้มาเจอกัน และจากบ้านที่ไม่มีผนังกั้นลมฝน ไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง ไม่มีพื้นปูนให้นอนกันดินกันฝุ่น ทุกวันนี้ลุงมีเก้าอี้เยอะเลย เก้าอี้ที่มีไว้ต้อนรับแฟนคลับทุกคน ตู้น้ำเย็นๆที่ลุงไม่เคยมี ลุงก็เอามาตั้งบริการน้ำเย็นๆฟรีๆให้แขกที่มาหา บ้านที่มีผนัง พื้นที่มีกระเบื้อง โซฟาตัวแรกของลุง ห้องครัว เตียงนอน แม้แต่เสาไฟที่ลุงไม่เคยมี ต้องต่อมาใช้ วันนี้ก็มี ถ้าคนคิดดีไม่อิจฉา จะสงสาร เข้าใจ และเห็นใจ ยิ้มให้กับวันนี้ที่ดีของลุงพล อีกทั้งผู้หญิงข้างกายอีกคนที่ร่วมนอนตากแดดตากฝนกันมา แม้บ้านพ่อแม่จะมีกิน ร่ำรวยกว่า ก็เลือกยืนอยู่ข้างผู้ชายซื่อๆคนนี้ และมีรอยยิ้มสดใส วาจาน่ารัก ป้าแตน เป็นอีกหนึ่งแม่เหล็ก ดึงดูดความรักจากพวกเรา ไม่ใช่แค่ความสงสารจะนำพาทุกอย่างมาให้หรอก ทั้งลุงป้ามีความเป็นกัลยาณมิตร พูดดี คิดดี ทำดี วางตัวดี ลักษณะดี น่าคบหา ถึงได้มีแฟนคลับมากมายมาจนถึงทุกวันนี้ โพสต์นี้ขอบคุณหมอปลาจากใจค่ะ นึกถึงภาพหมอปลาไปทำอาหารให้ลุงพล ป้อนลุงพล กอดคอกัน พาน้องน้ำมนต์น้องโอมไปเล่นทะเลครั้งแรก ให้โอกาสอะไรหลายๆอย่างที่มันเกินฝันของคนคนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่หมอปลามือปราบสัมภเวสี ก็คงจะไม่พ้นคำว่า เทวดาเดินดินค่ะ ขอขอบคุณบทความดีๆ จากคุณเจนนี่แบร์ มาณที่นี้นะคะ